ตื่นมาเมนีบรรยากาศก็กคือหมืดขึมฝนอีกแล้วทุกคนเนาะฝนกำลังตกปล่อยๆเลยตอนนี้ทรงสีเบิดตเหมืออีกสาะใบาดีสาบายดีตอนเสาร์เด้อทุกคนยินดีตอนหับเขาสู่สองสาวันแหลนทุงเด้อเนาะเดี๋ยวเมนีสิพาลงไปเบิงป่าเมนี้เพ่นสิลกกะเป็นเหมือที่สองซ้อนน่ะ ว่าสิลงมือเมือนี้แต่ว่ายัางทันได้ลงอยู่อีมเม่บอได้แหกหน้าไว้อยู่พี่เขาเจ้าจะก่อนเขาสิลงหน้านะค็คือโรกนะน่ะไปแหกก่อนนะทุกคนไปแหกตำเจ๋ให้หน้าบอหรือว่าบางคนสีแหกเป็นไห้ก็ได้เนาะและอันนี้นะบบท่านได้แหกเพื่อนก็เลยบอกว่าสีแหกมืออื่นแล้วก็โลกะมืออื่นเลยปกติเขาเจ้าสีแหกวันทิตหรือว่าวันศุกร์ที่เขาเจ้าอื่นวันพูนะเนาะ ถ้าวันอื่นนะบัได้ว่าสันเมื่อนี้ก็เลยยังบ่ได้ลงปลาถูเดีอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยำให้ยำนาะมืดขึ้นพายุเขา่าเพิ่นลกกาวหวสองเหมือแล้วได้ยินว่าอยากให้มันแข็งเนาะ ลงมาพอดีเรากินเขาเศาราพอดีปลาตัวทรงหางกับเเห็นอกเพื่อนเอาเอียงมาขังไว้มันเปลี่ยนเลือดตาพลาดตาไว้เขาแนมเบิ่งนดินี่คือว่าทำมาดาแต่ว่าบัดลโลกขึ้นมามันก่ยงาพอดีดำยุกะปลากำลังพากันกินเขาเศาราต้มหอยเนียนมะเขือมาสั่นปลาคุณพี่เพงเพงจะนอนพีบ่ปลาโทรมาแต่เสาอยู่เดียวี่เนาะ ใส่เอาคนงานมาเม็ดจิลี่ว่าแต่เ้าเล่นได้ลูกเธอลูกเธอเป็ช่วยแหละไม่ใหญ่บ่เพิ่อนแต่เมื่อนอนวันนะน้องผือถูกคนไม่ใหญ่ปุ๊กแต่เสาสันแล้วเป็นอะไรข้าเจ้าะกระดัมเบาพุ่นอย่งว่าบุได้คนมาเขาเอาเขาแกไปให้กันอะแกไปไปนูน้ำใสของวะเคยดอกอ๋อโอ้ยอย่ากัดกันได้ กำลังพากันกินข้าวเส้ามาเดินใายังปุบหน่อยค่อยหักพักเบ่งมืแรงผมแล้วค่เราไปหาบอกคนไหนทำอะไรฉันโทรหาม่นป้าปีนี้ป้าจัดเต็มนอกลงว่าแต่ลงมือปุบเหม็นจางปรับเด้อพูดให้เขาคุณงานเก่าน้ำข้าวอะไรน้ำถั่วเห็นแต่เอ้อแห้งนะเล่าโยกอนามาเมื่อคืนนี่แต่ว่าโบได้โทรกลับไปหากอนนั้นเราอาจจะโทรหาอีเมลเพื่อนเช็ดมาครับคุณเมื่อกี้นะ่อณโทรว่าเพื่อนแล้วมันไม่เช็ดงานแล้วเพื่อน งชงหัวความเสียงมาแล้วกระเด็นเบิ้งอย่าอย่ากดเบิ้งแล้วมันกดไม่ได้เลยะน,นะช้าหัวนะเออดกเลย<อ>คนงานเก่าพี่น้องเขาเอื้อยแหงเขาเอื้อยยังฮัลเลยเนาะที่อันปีที่แล้วนี่เขาก็มาสองปีเลยได้เนาะมานาะเฮานะปีนี้นะว่าน้ำถั่วมเพราะว่าน้ำถั่วมเบิดแถวบ้านละหาสองคนน้ำหนามันกำลังขึ้น,น,น,นและบัดที่นี่นะบ้านเขานาอาจจะยังบุญถ่วมแต่ว่าเขานำมาทางนั้นมันต้องขามเซ ขามเซบอนซอนขามไปหาเฮ็ดผอหาหน่อไม้บางหันจืบบอกตอนนี้นะบักที่เฮาอันไปขามในหันน้ำมันไหลลงไปหดเกงโดนแล้วมาหากครยังไงแอบออกไหมเพื่อนก็เลยว่ายังบ่ได้ยคนดำได้แต่คนโลกาลุงเรากับเพ่งนำให้น้าถาเราเบิ่งติฟูเพ่งแต่เมื่อวานความว่าน้ำมันไหลน้ำมันไหลเลยเราเพีงไว้เหมือนหัวิอื้อ แท่าน่ะคันดำหน้าแล้วบรรยากาศแล้วนี่มันก็เหมาะเดี๋ยวแล้วมันบวชแดดเนาะยันแต่ถ้าเบิ่งรถดทิวเฮาดำนี่นะต้องแดดแน่ๆเลยจังว่าโลกาอันี้ชิจ้างอยู่แต่ว่าดำยังวนหูเพราะมันบวชในเห็ดเลยยันบวชใดคนคือกันขันเขามาบวชใดกับคนในบ้านเนี่ยผัววันอาทิตย์นะไพ่ก็ลงหลายคนเลยมันสีหาคนได้บหันเลย เพื่อนจ้างคนลกกาซองมือเล้วจ้าเด็ดอดดับม,มาลกห้เนาะคู่รหาบาทบ่ปะเพื่อนสีแหกมืออืนแล้วก็ลกมืออื่นมือนี้บลกบ่แหกบ่สั่นแหกบ่กได้อันนี้คู่รหาบาอยู่บันเทาเขาเจากันอย่างประมาณนี้แล้วเนาะฉันหาคนอยากเนเขาก็สีเแล้วค่ขึ้ออันนี้มันกาดตัวเองบ่ ให้แถมมันยิงยิโลดเพื่อนอยากใหมมันแข็งแต่กาน่อยโลกไกวอันขึ้นซองขึ้นนะพอดีดำมมวนได้ลํามันแข็งใครอยู่ดอกดำโนนบดได้ดำน้นำถว่วมเด้เราเป่งนนำถาเบิดแถวนี้ได้สองร่อยก็ามาัดแล้วว่าสิกำลังชิบตาหนึ่งพี่้องกายเข่งมาหน่อยหนึ่งเลย แม่นบอป้าป้าผักเวนมีแต่หยดใหญ่ๆเลยจ้าดูดีหน้าป้าเลยตะกี้บอได้เห็นเดีเ๋ยวเราเปล่นงนำออกเบิร์ตพอเห็นผักเวนนะฮะเอาป้าถกขึ้มเบิร์ตถีบอันนี้อากาศเย็นๆเ,เป็นตะนอนเว้นขนาด เพิ่งเพิ่มมาน้าเมนเพิ่นขึ้นหน่อยปุ้ยกะโลกบ่มุ้งวานเจ้ากมาบ่าละ่ะโอ้โอ้โลกกาเก่งเลยเดือนอันนี้ชิเป็นกาข้าวเจ้าข้าวเจ้าหอมมะลินะทุกคนเนาะข้าวหอมมะลิเนมเบอร์นี่คือเฮาสีหูหรือมันต่างกันเนาะใบามันกระสีน้อยๆเรียวๆอันนี้ชิเป็นกาข้าวเหนียวน้ำเป็นกาแบบ สันสันเป๋ๆนะมันต่างกันแล้วนะนาใส่ทั้งเขาเหนียวใสา่ทั้งเขาเจ้าเนาะแต่ก่อนแห่งยีเมียพาใส่เขาเจ้าเขาปุ่นอยากบอกว่าส่วงลงน้าใหม่ๆเนี่ยอ้ยทรมานเด้อสชุเจ้ามันปวดขาปวดยังนอพวยมันทีไหนได้สามสี่มือในพยางจนบอยากไปมือที่สามน่ะ มันกำลังตึงนะมันชุมเฮาบุดีออกกำลังกาะกำลังกายบันพอเห็ดแล้วหหวยมันก็สิเจ็บๆในแล้วเจา้าแต่คันช่วงผ่านไปสามสีหาเหมือกอใครแน่มันในแล้วมันเคยนะมันก็เศร้าปวดเศ้าตึงสอมมือทำอิฐมือที่สามนี่ไปจนบ่อยักได้ตากะปะปีนี่ ป้ากะจะซ้ำตาในโบปีนี่นะพ่อพ่อกระดุนพ่ออยู่ดอกพ่อก็แม่นยอดต้นเจ้าเลยะหน้าถ้าได้ดำนะย่านบ่พ่อพ่อปีนี้ดำทีหรือดำห้างล่ะดำเก่าดำเก่านะพ่ออยู่ดอกปี่เลี้ยงในลุงแล้วก็ดำหน้าห้างพี่น้องสวรรกับลุงเลื่อนนี่ดำห้างแล้วก็ใส่ต้นเดียวสองต้นเออ ีนี่คอยกระดัมพึ่กระดำที่น้ำบ่อได้ดอกเนาะเห็ดบ่อได้ดำที่บ่อกเกินสามต้นแล้วมันกระย่าออกเองมัน <c oughs> มันด้วยความที่เอาเคยเดีหน้าผัดขนข้งจะแข็งแต่ว่าเทวเท่งนี่ยมันกับบ่แข็งดอกกลงไปทั้งหน้าลองน้ำปาดโถเจลีมาแล้วปาดโถเมื่อวานนี่มันเ้านเหมืปาลีก็มาบ่ มาฮะขับจ้างหับบายเด้อสิลงนาเหรอเด้อป้าลุงใครเป็นตัวแทนให้ป้าดึงถาค้าสิตึงๆอย่างลงมาใามาๆมาเอาเงินประแพงนี่ เรากำลังจ้างปีนี้ตกมาปุบจ้างปุบพนตกปรับกระน้่าเลยปะต่เกานะ่ะเล่าจ้างตอนกลางๆ <laughs> ปีนี้แหกมาโอ้สัมพอพนจังดีแหกไปตลอดเนอปีนี้เอเาาจเย <laughs> เออว่าปีที่แล้วซื้อกะเขานะบบ เพิ่นสีดำมืออื่นวันทีตแต่กี้คิดว่าสีเด้โลก,ก้ามื่อนี้แล้วก็ดีใจดองด,อง,ดองอยู่วัแล้วพันว่าเอาบบได้แหกเมื่อวานนี่ผลตกพันนอนอยู่เสียงพันว่าบบไดโลมาแหกกันเลยเอ,อิมมืออื่นสาวาสันจบแต่กะเราเป็นกลีบง้ามน้ กาซัำนิกีงามพอดีดำมันเพิ่ดิางอ้านอเป็นกาน่อยอลกกกองไว้กองใหม่เลยมัดก็ได้ไว้เลยเนาะผัวลกเมียมัดปุ้ยเจ้ากมัดเองบ่ละเอาให้แม่มัดปลาสูส the ัมสีได้หลายพร้อมขอบครัวจจามือนีสาวดำเมาอ่ะม um ันเก่งเเด้อสุดตาแล้วล่ะ โลกเอาเงินประแพงเห็ดเวี้ยกเก่งเทได่นหน่อยๆไปหาเยื่องหากินโอ้ยเห็ดเป็นเบิดคันพ่อแม่พาเห็ดแต่หน่อยนะดูเห็ดเป็นเนาะผลกำลังลงอีกแล้วอ่ะบบได้ออกแต่บ้านเลยเสดงว่าเดือนนี้คือสี่บได้ไปที่นี <source> ้เลยแหละ คันตกอยู่แนวนี้เจ้าหน้มืออื่นพันลงหน้าเลยยังบบได้ไปตะกี้ว่าชี้ขืนเมื่อมือนี้แหละเบิ้งที่ฝนยักขี่รถจักมันจังสีโบเซียเวลาขันขี่รถโดยสารผัดผูกกลัวชิมาหอดผัดข้ามมื่อว่านี่เกิดอุบัติเหตุอยู่ทางดับผุนะรถโดยสารโอ้ยจะเป็นจังไดเห็นยังจะเห็นแล้ว บโคกดอกป้าเขาเกี่ยวเขาปีเลี้ยงในเจ้าจื้อบอว่ามันยังน้ำท่านมันอนท่านมันอนมีน้ำขอกำแม่นเอาตัวนั่นลงทำมันสิไตนี่กพ่อมอยากน้ำแข็งน่ะฮะบวานฮะหอมอย่างนแข็งน้ำแข็งยังฮ่าฮ่าฮ่าฮหลงงฮงนี่ปรีมาแล้วเาี่ยป้าเอาให้มันสุดต่าพุ่นจั๊กสองลมาดนะเจ้าผู้เดียว นรกโลกกะซีพ่อยปรนไดข่อยก็ได้โบลายขึ้นจังประเฮ็ดบัลืมบัลืมอยู่หักบบไดลงหอบแรงน่ะอีเมย์ไดหาหกชิปน่ะส่วนไดซ้ำสิบมัดน่ะจนตอกโป่งคือจากว่าใส่ไว้ๆอยู่มันหักโบไดยังมันเป็นแบบไหขนาดว่าเถ่าเราได้นี่กระโลกกายังให้แม่น้ำอยู่ข่อยเนะนี่แต่ซีหาแห้งมาเพิ่มและ บิงปลีโลคืออย่างท้อยโซ่ท,นนทำอิฐเนี่มันก็นกนสียืมยืนยืนอยู่นาะปะเฮ้งไปเฮิงไปแล้วกิ้งทั่วเบทไทยนะพี่น้องบบจักหมู่โบจกักคานสารพัด่าดเน,นอะอโอ้ย,อข,ออยขันดำนบกบไปอลูพี่อนดะโเรืบอรบอบคานดอกหักลกก้านั่ยเมื่อไรเมื่อยเข่าเมื่อยเข่าเลยจะกิ้งไปโลด ทำอิดกับโบอเอาค้าแซ่น้ำเราเห็นเม่แล้วนกักแจ็คแมนยังที่แรก็นาหนี้นนแล้วนึน่งนะที่นอกนมาเบิ่งตอนแรงเดือบันีป้ปลีเปฟเอฟเอฟฝนก็เป็นใจขนาดโอ้ยเราแหงจะเป็นบรรยากาศดีขันโลก,กาตากแดดกันอีกแล้วโบไว้เข่ยวลกเทข่าหนังขันจา้างราคาสูงแน่นอนโบอึดดอก มันเกะกันเลยเด้นี่เห็นบอกป้าบบนัยค้นอันในบ้านเขาเจ้าจ้างคู่ละหกบาทเลยป้าเพื่อเขาจ้างสิบโบนัคู่ละชิบบาทติปะลีผู้ <laughs> จ้างน้ำลังนะ <laughs> ได้จ้างแพงได้บัดนี่มันยึดคนแมน,มน,นก็ให้เกกันเ้าทัน เกกันขึ้นแต่ก่อนเขาในจ้างวันละสองสามร้อยเนาะมาหาเอาคนมันในบ้านเฮาอันบัานเจซีบัานคึ้มสว่างนะทุกคนแต่ก่อนเขาเจ้าได้ดำหน้าก่อนหมู่ทุกปีเลยนะชุมเฮากะฮังกันยาวน่ะไปดำหน้าเขาแล้วซ้อนก็เคยไปคือกันไปเพาผัดอยากได้เงินบ้ดนในวันละสองสามร้อยกับสะอ่อนเงินเนาะไปบ้านเขาจ้างสองร้อยหาสิบสามร้อยนะแต่ก่อนบ้านซ้อนจ้างมือละสิบบาทวันละหนึ่งร้อยสิบบาทร้อยหาสิบบาทฮังกันมาจ้างอันวันละสองร้อย บอทอดได้ปีนี่นนนแหละแรกแล้วทางนาบอหน่ะถูกอ,อารถไทยลงมาแหละเดี๋ยวรอหลุ่นทุกคนมากินข่าวกินน้ำก่อนเนาะจังจิลงมาดื่มเบื้องนำ้ำแล้วก็มาส่องแต่ั้นเออ,อินบัว <laughs> เอาจุบบัตรเติมเงินจากสายกับพ่อหรอกได้พอสิบหมัดวันนีโอ้โหเลคขาเสื้ออย่างเสื้อตัวจักบาทหกสิบพัน โอเคแล้วทุกคนเนาะคลิปนี้ก็คือชิดเดลาเลยเด้อขอบใจเพื่สุขสุขนทีท่ติดตามแล้วกเป็นกำลังใจสวัเดอเนาะไปแล้วสบายดีสบายดีายด้ากันคลิปหน้าจ้าเมื่อหากินข้าวก่อนปะะ้ากระเพรามึงอันปะป้าปา้อวเ,เองดีอยู่ได้ยังมีเพ่อง